นะโมจะมีการออกกำลังกาย
อืมอืมมาว่างปูบ่ดื้อเนาะ
แม่นอยากอยากกลับเวียงกลับวังบ่น้อปู่มนุษย์มนาเพิ่นมาถ่าอยู่พุ่นแม่ปู่
มนุษย์มานางก็มาถ่าอยู่พุ่นเด้บัดนี้ปู่
อืม
ก็เลยบ่มื้อลือบ่มึนมื้อนี้มาหาปู่
ท่าอยู่ไสท่าอยู่พุ่นบ่
อายุเรือนเพิ่นก็แม่น
อืม
นัดผิดพลาด แต่ว่าบ่เป็นหยังไว้เพิ่นถ่ายแล้วเพิ่นบ่ฟ้าวเพิ่นได้มาหาเพิ่นแฮงล่ะ
นั่นน่ะ อืมมนต์ยาบ่
หึ
โอ้
บ่มนต์มนต์ยามนต์ยามาคุยย้ำให้นำอ่ามนต์ยาศรีเมืองมาคุยย้ำเนาะปู่เนาะว่าสิมักปู่กับ
อืม
แต่เก่า
ย่าสิมักตัวเดียวกันบ
แต่เก่ามาหาปู่แล้วเว้าแวะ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 มื้อ
่
สาธุสาธุเออบัดนี้ผู้ข้าผู้ข้าผู้ข้า
นี้ มื้อนี้บ่เว้าแวะแวะเลยมื้อนี้
อืม
ร่างกายกูผู้ข้าสิมนต์ยาสีเมืองมาได้บัดนี้มันยันให้ลูกให้หลานขอโชคขอลาภลูกหลานมาพึ่งพาบารมีองค์ปู่องค์ย่ามนต์ยาสีเมืองได้บัดนี้ มันยันให้ลูกให้หลานดูทั้งปู่ทั้งย่าซอยดู
อืมซอยลูกซอยหลาน
ซอยลูกซอยหลานดู
อืม
ค่ะมนต์เด้อย่าอนุโมทนาสาธุสาธ
สาธุุ
เอาข้าวหมากมาให้เคี่ยวเนี่ย
อ
อืม
สีนืวดนำเนี่ยนวดมีบ่นวดนะ
ม ย่า
โอ้ยมื้อนี้สินไส้ซื้อมาถวายแล้วย่า
โอ
หลานซื้อ้
ย
หลานซื้อมาถวายได้มื้อนี้แม่ย่าเอ
เป็นจั่งใด คือให้มันออกสามโตตร้งคักแท้อันงวดก่อนมาออกงวดนี้บัดนี้แหมย่า
ย
มาละไปเฝ้ามาเฝ้ามันก็บ่เห็นชัดล่ะ
อย่าฟ้าวเลยแม่เนาะ
โอ้อย่าฟ้าวตัวย่ามื้อนี้
ใจเย็นๆแม่เนาะ
อืมอืม
ก็เลยบ่ได้สิ้นใส่
อื
บ่ได้สิ
บ่ได้ใส่แล้วมื้อนี้แล้ว
ม มื้อนี้เอาคักๆเด้อย่าสิได้สิ้นใส่
อืม
อืม
สิได้ใส่สินกับมื้อนี้แหละย่า
นี่นวดเนี่ย
อืม
เอ้าบ่มีตลับใส่เนาะ
อืม
เสียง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 
จับสี
คือได้ปิ้นเนี่ยก็บ่ได้คือได้สิ้นก็บ่ได้
โอ้ต้องสีอันนี้ล่ะ สีสินไส้เอามาฝากนี่ก่อนละนวดนี่ จับจังไดเนาะบัดนี้เนาะผู้ค่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์เสียงโทรศัพท์
บ่มีตลับสิหาตลับใส่ไว้ให้ดอกล้างยาดอก
อืม
อืม
สินไส้เพิ่งเอามาฝากสีของสินไส้ก่อน
อืม
บ่ได้
อดสาเพิ่นซื้อมาฝากงาฝากปู
ใส่กระดับแล้วแม่
อืม
มันซื้อตลาดก็ลวงมาเลย
อืมนั่นแหละ
อืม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 
หาตลับใส่ไว้นี่แหละ
ตลาดบ้านเฮาที่ตลาด
อืมอืม
ก็เจริญ
อืม
ตลาดพรเจริญ
อืม
ก็ต้อง
อืม
รักหมาก
เมื่อก้อนมาฝากงานอะดีแล้ว
อืมหมากก็อ่อนอ่อน
อืม
อืม
ข้าวสินไส้เพิ่นเอามาฝากน่ะ
อืม
ยินยาจมมันล่ะว่าบ่มีนวด
เออ
อืม
ก็เลยว่า โอ้ยหายาซื้อของไปฝากปู่ฝากย่าก่อนซั้นดอก
บ่มีละงวดก็ได้ บุญโยงไปตั้งไว้หมาบ่มีใครคิดข้อมีใครคิดข้อ
เออ โอ้ คิดฮอดแล้วเดะบัดนี้ย่าแต่พัดพรพารวยมาเห็นย่าบัดนี้บ่ได้เดะมื้อนี้ก็จั่งใดก็ต้องมนต์มาเด้มื้อนี้ค่ะน้อย จั่งใดลูกหลานก็ขออนุญาตบาดคำเด้อย่าเด้ออย่าถืออย่าซาเด้อเพราะว่าอยากได้โชคได้หมานฝาก
อันนั้น
อื
FC ค่ะน้อย
มอืมอืมอืมบอกตกงาน
ลูกหลานเว้าหยังผิดพลาดไปอนุญาตบาดคำที่เป็นบาปเป็นกรรมเด้
ตกงาน
ค่ะเพราะว่าย่าว่ามีแต่
เออ
เออ
เสาโจโก้อยู่หั้นบ่มีหลังคาบ่มี
โอ้มีแต่เข้าโกโยกุ้งกุ้งกับหังกะกังกะถือก็บ่มีที่ใส่ฝนตกก็ได้แรงตากฝนก็หัง
เออ อืม อือจั่งซั้นล่ะย่าก็เลยได้มา อั่น วันพระปานใดก็ได้มาขอมนต์ค่ะน้อยญ้อนอยากได้สังกะสีหรือว่าได้หลังคาให้ย่า พอย่าได้ซนปฏิบัติธรรมค่ะน้อย
มันก็สวดมนต์ไม่ได้ก็อยู่จะเวียงเก่าอะ
อืม
เวียงง่ายง่าย
นี่แหละ กระดาษเขาก็หมดแล้วเช็ดปากอืมกระดาษเอออืมจดกระโดดอยู่ใส่ก็ได้
อืมบ่ใช่ดอกลูก ลูก อั่น ดึงดึงมาซื่อซื่อทันได้ใช้
อืมอืมใส่
เอาไปหั้นซื่อ
สิเช็ดปาก
เกี่ยวไว้กอดไว้เด้อย่ามื้อแลง
มื้อนี้มันได้สินงามๆเด้อย่าให้มันได้ซินงามๆเด้อย่าเด้อ
ได้สิ้น ได้สิ้นได้
เอาแม่นๆมือนี่แหละวัน
ได้
เอ
จันทร์สิได้
กระดาษเช็ดปากย่าพร้อมล่ะมื้ออื่น
อย่าให้สามตัวตั้งแต่วันพุธ มันมาออกสามตัวโอ้ให้ตั้งแต่วันจันทร์เนาะย่าให้ศูนย์สี่เก้าวันจันทร์บัดนี้มันมานำออกศูนย์สี่เก้าวันพุธ
บางวันพุธบางยานี่น่ะ
แม่นออกสามตัวเลยสามตัวเลย
ทั้งสามเลยว่ะ
จั่งว่าคันมันมันมาออกตรงตรงมื้อน่ะมันสิได้ซินงามๆเลยเด้อย่าแล้วก็สิได้ปิ้นปักผมนำเด้อค่ะน้อยค่ะงวดนี้เอาคักๆเด้อย่าให้มันได้สามตัว
หมาแล้วมันคุกมันก็ได้ใส่ก็ต้องเชื่อ
เออแม่ลืมถามบ่ได้แต่งขันให้สินไส้ว่ะ
บ่ได้แต่ง
บอก
อืม
อืมแม่ลืมถามเลย
บักร่างง่ายก็ว่าฝั่งขวางมาว่ามือคือคือก็คือคือคือ
อืม
เขาไปเรียงไปวังเขาก็แล่มาสั่ง
อืม
อืม
มาเรียงมาไว้งาก็ดูคือคือก็บ่ยิ่งก็ซื้ออะ
อืม
อืมอืมอืมคือฮอดบ้างฮอดหลังฮอดเรียงฮอดบังเนาะ
อืม อืมเดี๋ยวสิไปเบิ่งวังย่าวังวังปู่วังย่าใหม่ก่อนค่ะน้อยค่ะจั่งใดก็สิไปกินตำบักหุ่งต้นนั้นก่อนเพราะว่า
อืมอืมอืมก็ก็ก็
จองบักหุ่งต้นนั้นไว้สินไชอยู่ค่ะน้อย
ก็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 
อืม
ก็เบิ่งวางงานก็มีสังกะสีด้วย
อืม
บ่มีสังกะสีแล้วว่ะ
อืม
โอ้แต่หมากแสบสีหนวดก็ดี
อืม อืมสีนวลก็แซ่บแซ่บเนาะย่าเนาะยำจะมันยำเป็นตาแซ่บนี่ย่า
อ่าสีเออ โอ้ยสิใส่ตั้งใจซื้อมาฝากคักๆเนาะ
อืมอืม
ทั้งพ่อตาพร้อมเนาะ
อืมพ่อตา
ซื้อมาฝากนะ
ว่าเอามาฝากมันก็ชอบ
อืมอืมอืม
ถือว่าปิ้งก็บ่บอกอ่ะ
อืม
บ่หมดอีหลีพุ่นบักหลายพุ่นบ่แม่น
อืม
อืม
เท่านั้นเด้
อืม
พี่พี่ก็มี
อืม
เดี๋ยวเฝ้าเด้อเครื่องอะก็แทรกไป
อืมจ้าย่าจ้าจ้า
อืม ใส่ดอกวิศวคือสิบ่แตกดอกวันนี้เนาะย่าเนาะแต่มันยามหนาวนี่แฮ่งสิจังแล้ว
อืม
ยิ้มให้ลูกให้หลานบ่ได้ดอก
เอาโชคเอาลาภจะเอาคำเอาคำว่ามันเฝ้า
โอ้บัดนี้ลูก
เฝ้าสวดมนต์เฝ้ากับถึงสวดมนต์น้ำเพิงน้ำปูปูว่า
อืม จ้าย่าจ้า
เออทำยามมื้อแลงเนาะ
อืมค่ำโพดมันค่ำ
เอาคำ
อืม
เอาโชคเอาลาภ
มื้อนี้เอาแต่เช้าแล้วนี่ก่อน
มื้อนี้
ตะเวนตกดินแต่มันบ่มีโชคมัน
เที่ยงแล้ว
อืม
ตกต้องเอาก่อนขึ้น
อืมค่ะบัดนี้ล่ะบัดนี้ลูกหลานสิรู้เวล่ำเวลาแล้วบัดนี้ก็สิได้มาแต่เช้าค่ะปู่ค่ะ
อืม
โอ้ย่าจ๋า
เอาก่อนตะเวนขึ้นดวงมันต้องขึ้น
ยาเด้อเป็นผู้
จ้าย่าเว้าผิด
โชคก็ขึ้นตะเวนตกดินแล้วมันก็ตกปึ๊บหนังกระดาษ
อืม จ้าสาธุ
เอา
ผ้าไม่ใช่ปากอะ
ปากเจ็ดปากพวกนี้เอา เอาผ้าผู้ขาเนี่ยเอาเสร็จเลยเอา
อืมขนาด
อื
อยู่รถนี่นะ
ม
อืมบ่ได้ถือมาอยู่
เสร็จเลยเออเอาผ้า
เออขาดบาเลยย่า
ผ้าเจ็ดปากให้อยู่บ่ว่าผ้าเจ็ดศพลาวเพิ่นวางซั่นเด้ล่ะ
คือขอตัวดีแล้วแบบนี้
จ้ะเอามื้อนี้ของวันที่ห้าแล้วก็วันศุกร์ย่าแล้วก็ออกตอนสองทุ่มครึ่งค่ะน้อย เลขละเลขลาวเลขบ้านแม่ย่านั่นล่ะค่ะ
อืมเรียกเรา
จ้ะเลขลาว
เรียกไข่ยังบ่หมอวะ
เลขมอก็ได้ทั้งสองก็เอาทั้งสองเลยค่ะน้อย
ยังบ่ ยังบ่มอหวาเพิ่นว่า
มอมอแล้วก็มื้อนี้ก็วันที่ห้า
มื้อนี้วันที่ห้าแล้วเด้เนาะ
ค่ะเหลืออีกสิบมื้อย่า
ยังอีกสิบมื้อเก้ามื้อมื้อที่สิบออก
ค่ะมื้อนี้ก็สิได้โอกาสแหน่ซั้นว่าย่าว่าฤกษ์ยามยามดีมื้อนี้วันพระพร้อมวันดีพร้อมก็สิ
อะไรเงี้ย
ขอเทิงเลข
ใหญ่พร้อม
ใหญ่พร้อมเลขวันที่สิบหกสิงหาพร้อมเด้อย่าแต่ว่าที่แน่ๆต้องขอลาวก่อนค่ะมื้อนี้
คือเอาง่ายนี่แหละว่ะเรียกไข่นะบ่เอาอีกจักหน่อยจังเอา
ค่ะเอาจั่งซั้นก็ได้ค่ะแล้วแต่ย่าค่ะน้อย
อืม
มื้อนี้เอาเลาให้มันอยู่คักๆก่อนเนาะ
เออเอาลาวให้มันอยู่คักๆก่อนเนาะย่าเนาะแล้วเราค่อยมาใหม่เนาะย่า
หมอมือจังมา
เออมันสิได้คักๆเนาะย่า
อืม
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 อืมให้ย่าเบิ่งพิจารณาคักๆก่อนเนาะ
อืมมื้อนี้ก็เอาเลขลาวให้เรานี่ล่ะเนาะย่าเนาะวันที่ห้ามื้อนี้ล่ะย่าวันศุกร์ตอนสองทุ่มครึ่งเนาะย่าเนาะ
ขอเหรอขอขอเหรอขอใช่สักขอเหรอเอากระทางเทิงว่ะข้างลุมเอาด้วย
สะ สะ เอาเบิดย่าเอาเทิงเทิงเทิงเอาเทิงเทิงลุมย่าอืม
เอาให้มันหือกได้ยาเห็นว่าลูกหลาน
อืม
มาแล้ว
เหลือแต่ตูดพวกยาเนี่ย
เอ้ามันหกเกตบ่นั่นย่าอืมนั่นนะ
ตัวเดียวกับของปู่อยู่บ่นะ
ตัวเดียวกันอยู่ตัวเดียวตัวตัวบางตัว
ฮะ
สามแปดตัวเดียว อืมนั่นเอายังย่าเอาย่ำบ่ย่าย่ำบ่
เนี่ยให้ให้หน้าย่าเน้นให้แน่ตัวใดคักๆว่าคักๆแล้ว
เน้นเน้นเออ
เน้นซอยปูพระสองพระองค์
เออ อืม
ทั้งปูทั้งงา
ให้ลูกหลานได้ได้เน้นถึกโตนะคะ
อืมสิเน้นถึงตัวบัดนี้ย่าขอเน้นเด้อจ้ะขอเน้นนะย่าจ้าขะหน่อย
ย่า เจ้าค่ะ
เน้นเอาคักๆว่าซั่นสมมุติว่าเราสิโยมใส่ตัวใดเลยจังซี่ย่าอื
อื
มเอา
ม
ชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะ
เอา
เอา
เน้นที่สามแปดแปดสามพี่น้อง
เอา ยาก็จะให้อันเดียว
อ่าซ้ำตัวเดียวกันค่ะเนาะ
เอาอันเดียวกัน
อืมซ้ำอันเดียวกัน
ทั้งปูทั้งยา
ชัดเจนนะคะพี่น้องเด้อ
ว่าออกเรียกไข่
เอาอย่า
ว่า
ว่าสันเนาะย่า
อย่าวางสั้นแหม
เอามื้อนี้ก่อนย่าเอามื้อนี้ก่อน
ยังว่ามือนี้
เอามื้อนี้ให้คักๆแล้วย่า
อู้ยันได้หายาอยู่ดอก
จะค่อยค่อย
ศูนย์แปดสามเน้นที่แปดสามนะคะพี่น้องเด้อเอาขอย่าขอโชคขอหมานจากย่าสีเมืองเฮาเนาะค่ะเอาเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้เบิ่งเต็มๆอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องเด้ออันนี้ลายมือย่า
ม่วนก็คืออยู่ว่าว่าว่า
อืม
อืม
อ่าสาธุ
แม่ศรีนำลูกนำหลานก็ช่วยลูกช่วยหลานให้ลูกให้หลานให้ร่ำให้ดีให้ร่ำให้รวยสร้างเรือนสร้างวังได้สำเร็จเลยหลายพ่อปู่แม่ย่าให้ลูกให้หลานใช้หนี้ใช้สินให้เพิ่นจุบใจเด้อให้มีเงินมีทองเลี้ยงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เจริญเจริญไปเถิด
อืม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  ขอเรื่องอ่ะสอบข้อข้อหลังหูหูข้อข้อรังสอบข้อหลังงาข้อหลังงาโมข้อข้อข้อหลังงาสอบข้อหลังงาโมข้อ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 หลังงาสอบข้อหลังงาแล้วข้างนั่นปีนี่นะอีหล่าเอ้ยบ่ต้องคิดได้เด้อแล้วก็ได้ตายแล้วมีก็ผู้เอาเงินมาให้เอาเอฟเอาเบี้ยเอาเงินเอาทองอย่างไรคนสยดมา
สา
บ่ต้องคิดหลายบ่ต้องคิดหลาย
สาธุ
ขาวร่างกายแข็งแรง
ต้อง
คิดไอ้รังหันได้อันนั่งหันร่ำหันรวยขึ้นลูกเอ้ยซอยมวนมนุษย์นั่งกันว่าต้องคิดหลาย
ปูเลย ท้องร่วง โอ้ยสิเป็นน้อยายเอ้ยเป็นเลย
ก็นี่เขาก็แก่กันสลดมาเก็บรถเงินคุณนะค่าอยู่คุณนะ
อืม
อืม
คิดกันใหญ่ใจแล้ว
พี่น้องค่ะ น้ำตาเทียนบ่คะ
บ่ละ คำมา คำหมากคำหมากเนี่ย
ข้าวหมากบ่ อืมพี่น้องค่ะข้าวหมากยาอยู่หม้องแปรขายานะคะพี่น้อง
ตัวแดงๆข้างหน้า อืม
อืม
เห็นเป็นหยังแน่นอนครูเห็นเลขหนึ่งก็เลขหยังเนาะสินสินชัยเห็นหยัง
เลขเจ็ดนะเลขหนึ่งบ่
เลขเจ็ดบ่
อืม
นั่น
ยายก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เลขเจ็ดติ
อืม
มองมองโปรตีนยาเป็นเลขหยังเป็นเลขเจ็ดบ่ค่ะ อีกตัวหนึ่งนั่นล่ะแม่ยาย
นั่นละนั่นละ
ขาน้อยว่าเลขเจ็ดแม่นบ่แม่ยายแม่ยายว่าเลขหยัง
หกเจ็ดวะ
มีสามเนาะมีสามมีแปดนี่
อืม
อืม
สาม
เจ็ดหกเนาะ
อืมนี่แหม่มก็ว่าคือหก
คือเจ็ดหก
เออเจ็ดหก
ตายายมันบ่ดี
ว่าเจ็ดคนงามอยู่
เขาหมักเบิดระบอก
เอา
อืม
เที่ยวอีกบ่เที่ยวอีกบ่โอ้มันแล้วล่ะ
แจกแก้วอยู่อันนี้ของแม่แหม่ม
สาม ยายเพิ่นไปง่ายเนาะ
คือของเราคือของหวงลงเลยก็เอากระเหล่าผักหวาน
ซื้อใหญ่นำบ่ย่า
คือหวาน
ซื้อน้อยนำโอ้ค่ะ
น้อยนำว่าซั่นพี่น้อง FC
จากฮอดน้อย
น้อยนำอือหื
ค่ะ ย่าว่าน้อยนำเด้อค่ะ
อย่าว่า
โอ้
รู้จักฮอดน้อยบัดทะนียา
บ่ธรรมดาเด้อรู้จักฮอดน้อยเด้อบัดทีนี้เด้อ
ขอเราของหวานมันก็ความเหลือกัน
อืมจ้ะ
น้ำเดียวกันว่าซั่น
อืมนำเดียวกันเลยเนาะย่า
โอ้
ห่วยคุ้มค่าได้ย่าขอเด้งหนึ่งได้สองเด้งเลยเนาะย่าเนาะ
เป็นมันลาวคักบัดทีนี้
อืม
ฮอดสามพุ่นล่ะนี่คันผู้ใดสิอยากเล่นเลข
เป็นมันลาวคักบัดทีนี้ขอน้ำเดียวว่าซั่นนะ
โอ้บ่สิจ้ะ
ข้าก็ดึงได้ไข่เลยคักว่าพอมีใจมีอย่างว่าพอรวยใจด้วย
ปู่ให้ย่าคุ้มครองปกปักรักืษา
อ ม
ลูกหลานผู้ข้าคือกัน
อีกจัดการงานค่ะ คือใจเดินรุ่งเรือง
เขาเว้ายากไปเป่าหัวเขาให้ผู้ข้าแหน่ยายมีก็สิตายแล้วนี่บ่มีไปแต่งกับหมากกับยาเขี้ยวเด้
ว่าจ่ายดอกคือจ่ายไปใส่อยู่นั่งนานจะไปใช้มันคือจ่ายมันจ่ายจะโดนแล้วเขาถูกมาดึงมันได้เหรอ
ดึงไว้แหน่ยาเอ้ยข้ามไปประเทศยาก็มาก็
ตกหัวตกหัวก็เลยดึงคือ
ดีตกลงน้ำโขงพุ่นน่ะแม่
บ่อืม
บ่น่าเชื่อนิ้วเดียวนี่เกาะริมเรือนี่มีแต่น้องเขยตก
จ้ะ
แขนหักย้อนเจเซพุ่นเด้ตาม
แขนหักเลยตกเรือ
หักเหล็กเด้นี่
อืม
คนเหล็กเด้นี่ข้างนี่
คนเหล็กกันบ่แม่
เออ
โอ้ย่าย่าสีเมืองเราได้ไปดึงขึ้นแม่นบ่เลยได้เป็นคนเหล็กแขนข้างนั้นหักเลยบ่แม่
แขนหักเลยจามเหล็กไว้ถ้าแม่ขับรถก็มีแต่จับซูไปซื่อนี่ จับหยังยกหยังบ่ได้มีแต่ยกข้าวใส่ปากก็ยังบ่ได้นะข้างนี่นะมันลอย ขับรถก็พอซูไปซื่อๆ